ไหนอีก ไม่ไปเดินเพ่นพ่านนะลูกนะ เอาเช็ดหน้าเช็ดตาเสร็จเดี๋ยวกลับเข้ากรงนะ เออ แม่พาออกมา เช็ด ทำความสะอาด ใส่ยาให้เจ็บตา เฮ้เฮ้เฮ้มานี่เร็ว มานี่ มานี่สีนวล เออ หนูยังหาบ้านไม่ได้เลยครับ คนไม่ค่อยสนใจไง เพราะเป็นแบบแมวสายพันธุ์ไทยอะค่ะ ทั้งๆที่น้องเขาก็สีสวยอยู่น่ารักน่าชัง แต่ถ้าเป็นแมวแบบลูกผสมอะไรแบบเนี้ยจะหาบ้านได้ไม่ค่อยยาก ถ้าพอแบบนี้ก็ เออ ใช้เวลา <sighs> ก็ยังนั่งแต่สองจิตสองใจนะว่าจะเลี้ยงไว้เองไหม หรือว่า จะเอาไปฝากให้หลวงพ่อที่กุฏิเลี้ยงให้ ดูจ้ะ น่าเอ็นดูตาย เออ แน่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 ทำไรนั้น ทำไรนั้น เอาแล้วเนาะ <laughs> เขาจะ มีความสุขนะ เวลาเขาได้ออกมาแบบนี้ ไม่เอา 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 เจ็บตาอยู่นั่นเธอเจ็บตามากเลย เราก็ไม่รู้นะคะว่าชีวิตเขาก่อนที่ว่า จะถูกใส่กระสอบนำไปทิ้งเนี่ยมันเขา มีเจ้าของหรือไม่ หรือว่าเป็นแค่แมวจรแล้วไปเกิดเอาไว้แถวบ้านคน แล้วคนเขา รำคาญ เราก็ไม่รู้ว่าชีวิตเขาเป็นแบบไหนมาก่อนนะคะ สงสารก็สงสาร ใจหนึ่งก็อยากเลี้ยงไว้เอง แต่ใจหนึ่งก็ภาระมันเยอะแล้วมันแน่นแล้วไงแม่ ไหนจะเด็กตัวน้อยๆนู่นอีก แล้วก็ไหนจะน้องกะเพราที่ อ่า ยังจะต้องรักษาเรื่องดวงตากันอีกยาวๆนะคะ มันก็เลยทำให้แม่สองจิตสองใจไง เพราะเรา การเลี้ยง เลี้ยงน้องหมาน้องแมวเนี่ยมันก็ถามว่าเขาทำให้เราแบบ มีความสุขไหม มัน มันมีนะ มันเป็นอะไรที่เป็นความสุขทางใจอะนะคะ ที่เราได้ช่วย แต่ว่าภาระที่ตามมาก็หนักหน่วงเช่นกัน จริงๆอะเด็กพวกนี้เนี่ย เขาน่าจะประมาณสามเดือนหรือสามเดือนครึ่งแล้วแหละ ถึงวัยที่จะต้องทำวัคซีนแล้วนะ แต่ว่า น้องเพิ่งมาอยู่กับแม่แล้วก็ อย่าถามเลยค่ะว่าแม่จะมี งบปะน้องไปทำวัคซีนไหม คือรอแม่คงจะต้องรอกันอีกพักใหญ่ๆแหละกว่าจะได้พาน้องไปทำวัคซีน จริงๆก็แบบ สี่ตัวเนี่ย สี่ตัวเด็กน้อยเนี่ย อยากให้เขาได้ทำวัคซีนนะคะ เพราะว่ามันถึงวัยแล้ว แล้วก็ วัยนี้เป็นวัยที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ จะเจ็บจะป่วย จะติดเชื้อหัด หวัดแมวอะไรแบบเนี้ย ก็ในช่วงวัยเนี้ยเนาะ วัยสองเดือนสามเดือนสี่เดือนนี่แหละ หนัก มัน มันค่อนข้างดูแลลำบากเนาะ การเลี้ยงแมวเด็กๆเนี่ย ถ้าแบบวัยห้าหกเดือนไปแล้วไม่ค่อยน่าห่วงอะค่ะ แต่ถ้าวัยละอ่อนอย่างเงี้ยค่อนข้างแหละ จริงๆก็อยากจะให้เด็กๆได้รับวัคซีนก่อน เผื่อว่าหาบ้านได้ หรือถ้าว่าหาไม่ได้ อาจจะเอาไปไว้กับหลวงพ่อ แต่ถ้าได้รับวัคซีนก่อนมันก็จะเป็นการดีอะค่ะ เพื่อสร้างภูมิให้กับเขาเนาะ เพราะเราไม่รู้ว่าเขาอยู่มาในรูปแบบไหน กินอยู่ยังไงนอนยังไง เพราะว่าแมวที่กุฏิหลวงพ่อหลายตัวนะได้รับวัคซีนนะคะ แม่พาไปทำนะ ทีละตัว <laughs> สองตัว คือแบบอะไรอะ ค่อยๆพาไปอะ ไม่ใช่ว่าพาไปตูมเดียวเนาะ คือเหมือนบางทีมีงบเหลือ อ่ะ แม่ก็อ่ะเจียดพาไปอ่ะตัวหนึ่งก่อน วันต่อไปมีงบเหลือก็พาไปอีกตัวหนึ่งแบบนั้นนะคะ คน คนมี มีงบน้อยเนาะ ทำอะไรก็ต้องแบบ <laughs> เอ๊ะ หนูน่ารักไหมคะ สีสวยนะ สีสวยทุกตัวเลย ไหนแล้วไปไหนแล้ว นู่นมานี่เร็ว มานี่เร็ว ไปวิ่งเล่นอยู่นู่น กรงเขาเลยอันนู้นนั้น อันนู้นน้อง น้อง ไอ้น้องตัวเล็ก แม่ขังเอาไว้ <laughs> อันนี้คุณนายสีทอง